นี่ อู้ยฟ้าก็ฮ้อง ตีฆ้องไล่งัว ผัวกะหนี ตีลูกตีเต้าพุ่นแล้ว <laughs> โอ้ย ว่าสิหาเห็ดม่วนๆเนี่ย ผู้โดนน่ะมันเอาได้บ่ป้ามวย เบิ่งๆ นั่น เป็นจังได๋ ได้บ่ สารภาพบ่ สารภาพ เออ เดินหน้าต่อ เผิ้งขมิ้นบ่ เห็ดเผิ้งขากรอบ นั่น <laughs> พุ้น ทางพุ้นอีกดอกหนึ่งจ้ะ ป๊าด พี่น้อง นี่นี่นี่ เกือบบ่เห็นตัวละ เห็ดเผิ้งขมิ้น สองดอกตัวละ มันหลีอยู่นำกันนี่ ป๊าด พุ้น ดอกหนึ่งอยู่ทางใน นี่ ใส่เห็ดปวก เห็ดปวกก็มาอ้างเบิ่งก่อนดู
มันอยู่ใต้พุ้น
โอ้ อยู่ทางใต้พุ้นบ่
เออ นี่ว่าแต่เห็ดปวกจิกเนี่ย
นี่ บ่ บาดนี้เปียกบ่ ฝนใหญ่มา ป่ามืดปานหยัง นั่น เก็บดอกดินก่อนจ้ะ ได้ยินเสียงฝนมาบ่พี่น้อง จากๆ มาแต่ไกลเลย ผุนบุ้ย งามขนาด สวัสดีจ้า สวัสดีในมื้อฝนตกนะจ๊ะ มื้อนี้ยายกะต่าใหญ่พามาเลาะดงฟ้าห่วนอีกคือเก่าพี่น้อง ดงฟ้าห่วนอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ 7 กันยา 66 จักสิพ้อเห็ดหยังแน่ ไปลุ้นไปติดตามย่างสำรวจป่านำกันเลยจ้า อู้ สองดอกเลยจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดขมิ้น มาเบิ่งบาดนี่ดอกนี่ นั่น ดอกงามๆเลยจ้า เห็ดอะไร เห็ดไข่นะจ๊ะนี่ เอา สามดอกแรกแหกหมานจ้ะ นี่ เผิ้งขมิ้น กับเห็ดบดดินหน่อย โอ้ย ยุงยองข่อย <laughs> ยุงหามข่อยละนี่ อุ้ย เห็ดม่วนนี่คือหมานแท้ เอ้ย เอามาเบิ่งเบิ่งกะต่านั่น บ่แม่นได้พอแกงแล้วบ่ นั่นติล่ะ บ้า
โอ้ย ยุงกัดหน้ากัน ยุงกัดหน้า
ยุงหามเอาละ ไป กำลังออกเนาะ
โอ้ย กำลังพอดีดิ
แม่น นี่ เอาซาขมๆนั่น สิเอาหวานๆดอกทางนี้ ขี้มิ้น มันเฒ่า มันเฒ่า มันออกตั้งแต่มื้อพุ้นละ มันออกสมกันได้ ดอกหนุ่ม ดอกเฒ่า ดอก โอ้ย สารพัดรุ่นเลย น่ะ นี่ในเหงาใหม่ เห็ดผึ้งดำ เห็ดขม ดอกงามๆ พี่ดอกหนึ่ง กำลังงามเลยกำลังงะดอกน้อยใหญ่ ดอกกำลังสวยๆ น่ะ อยู่ใต้ใบไม้ก็มี พุ่นทงพุ่นอู้ ป้าดเน่าถิ่มแบบหลายก็มีทั้งพุ่น ดอกเห็ดตัวนี่ สามดอก ลี่อยู่พี่ อุ้ย ฟ้าครึมๆ คันบ่เห็นดอกบานโอ้บ่เห็นดอกพี่น้องเออดอกเห็ดมันดำแห้งดอกนมเพิ่น ใส่หลายกระตา เลื้อยทันได้หลายเลยเด้อนี่
มีดอกเฒ่า
นี่ สามดอกพุ่นเด้พี่น้อง นี่ กำลังออกไม้เป็นจุ่ม หนึ่งกระเถาโอ้ย นี่ สีสวยเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย ปาดพี่น้อง งามตัวละ พี่ เห็ดผึ้ง เขา อุ้ย หนีจากเวิ้งนี่บ่ได้เลยจ้ะ ดงเห็ดผึ้งขมคักๆพี่น้อง แต่ดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง เนี่ย นี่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  อันนี้ก็เฒ่าแน่แล้ว แต่ว่ายังใส่งานได้อยู่พี่ มาพี่บาด เบิ่งดอกพี่ ดอกนุ่มๆเลยจ้ะ อีกสองดอก ได้ดอกนี้เฒ่าแล้ว ฝนตกห่ำหลุมปึงเงงปังงางเทิงเถาเทิงหนุ่ม เฮีย ดอกงามเลยจ้า พี่ดอกหนึ่ง โอ้ โอ้ พุ่นทางพุ่นอีกดอกหนึ่งจ้ะปาดพี่น้อง นี่นี่นี่ เกือบบ่เห็นตัวละเห็ดผึ้งขมิ้น สองดอกตัวละมันหลีอยู่น้ำกันนี่ ปาด พุ่นดอกหนึ่งอยู่ข้างใน นี่ มึงเนี่ย ขาเป็นขาเลยจ้ะ นี่ ดอกงามๆเลยกำลังสีงะ อู้งามแฮง เก็บดอกไม้ไปฝากก่อนพี่น้อง ปุ่นนะ เก็บดอกไม้ก่อนจ้ะ จุ่มนี่เพิ่น บ่ค่อยสูงเนาะคือสิแก่แล้วล่ะจ้ะนี่ แนมเบิ่งคือจังเตี้ยซื่อๆนี่ ฝนตกห่ำมาเหลือ เพิ่งขมิ้น อุ้ยบ่แม่นเฮ็ดเพิ่งเขาจ้ะพี่น้อง เพิ่งขมิ้น หลมชูชีพ <laughs> หลมชูชีพมันตกกลางป่าใส่เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกก็มาอ่างเบิ่งว่าดู
มันอยู่ใต้พุ่น
โอ้อยู่ทางใต้พุ่นบ่
เออ นี่ว่าแต่เฮ็ดปวดจิกเหรอ
นี่
ไม่พอเลยอยู่
ปา ดไปพอคือเฮ็ดเตียบเสียบใช่เนาะบานนี้เนาะ
เศษตาบสะ
เออออกอยู่เนาะป่านี้เนาะ
ออกเยอะ
ดอกดินดอกดิน นี่ ดอกไม้กับพ่อดอกไม้ ป่ามืดฝนแหลมาละบาดนี้ ฝนกับพ่อฝน ตาย พุ่น เอาเปียกกับเปียกบ่บานนี้เปียกบ่ ฝนใหญ่มาป่ามืดปันหยัง นั่น เก็บดอกดินก่อนจ้ะ ได้ยินเสียงฝนมาบ่พี่น้อง จากมาแต่ไกลเลย ผุนบุ้ย งามขนาด ฝนกับพ่อฝน ดอกไม้กับพ่อดอกไม้ เฒ่า นี่ อู้ย ฟ้าก็ฮ้อง ตีฆ้องไล่งัว ผัวก็หนี ตีลูกตีเต้าพุ้นแหล้ว <laughs> โอ้ย ว่าสิหาเห็ดม่วนๆ เนี่ย ผู้โดนน่ะมันเอาได้บ่ป้ามวย เบิ่งๆ นั่น เป็นจั่งใด ได้บ่ สารภาพบ่ สารภาพ เออ เดินหน้าต่อ เห็ดเผิ้งขมิ้นบ่ เห็ดเผิ้งขากรอบ นั่น <laughs> เผิ้งขมิ้นเด้นี่ นะจ้า พี่น้อง เห็ดที่หาได้หาหมานของเฮา หลักๆ ก็เป็นเห็ดขมคือเก่าเนาะจ้ะ ได้ดอกดินไปเฮ็ดขนมพร้อม โอ้ย หมานหมานหมาน มื้อนี้ก็หมานคือเก่าเนาะจ้ะ สิพาออกเมือละพี่น้อง ฝนตกห่ำมอดยอดเนาะจ้ะ เอา ถ้ามักคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ จั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ